ทีนี้จะกล่าวในชีวิตของหลวงปู่มาให้ดู ทำไมจึงมีวิบากกรรมตอนนี้มีวิบากกรรมมาก หลวงปู่รู้ดีในชาติปัจจุบันนี้เคยเบื่อแมวไว้สองตัวแมวสามสีซะด้วย มันมาขี้ใส่ตรงหัวนอนเรื่อยว่างั้นเถอะ ทีนี้แมวก็แมวของญาติทางเมียนั่นแหละ แมวของลุงว่างั้นเถอะซื้อมาสามพัน แต่ทีนี้ก็เอาเอายาเบื่อนั้นเรียกว่า ใส่ไอ้หัวปลาให้มันกินทั้งสองตัว ดีดีทีตายทั้งสองตัวเลย เห็นไหม หลวงปู่ก็ไม่เฉลียวใจ ได้เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เป็นฆราวาสนั้นสิบเจ็ดวัน แพ้ยาเลนเนต ถึงขนาดนั้นครั้งที่สอง หลวงปู่ก็รู้ดีตอนนี้ เลยรู้ดีตอนพุทธธรรมกรรมฐาน ที่ผ่านพ้นมาแล้วตอนนี้ จึงได้พยากรณ์ตัวเองว่า นับแต่นี้ต่อไปนะ อีกสองปี ระหว่างสองปีนี้นะ เรียกว่าเอาช้างเอาม้ามาฆ่ามาเหยียบก็ไม่ตายว่างั้นเถอะในระหว่างสองปี ได้พยากรณ์ตัวเองไว้ ให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง เป็นจริงอย่างว่าเมื่อครบสองปี หลวงปู่ก็เรียกว่าแพ้ยาดีทีเหมือนกันตอนนี้ ได้เข้าโรงพยาบาล จึงนึกได้เลยแผ่โอ้ย แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาสรรพสัตว์ ทุกทั่วตัวตนที่หลวงปู่เกิดมานะนะ บางทีก็ไปใส่เบ็ดไปตกเบ็ดหรือว่าเป็นพ่อค้าเกวียน หรืออะไรเหล่านี้เป็นต้นเคยไปตีไปฆ่าไปสัตว์ต่างๆนานาปูปลา หมูหมาเป็ดไก่เหล่านี้เป็นต้นได้แผ่เมตตาจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา ทุกค่ำทุกคืนในเวลาพุทธธรรมกรรมฐานนะ แต่แมวสองตัวนี้ก็แผ่ให้เหมือนกัน แต่มันไม่ยอมรับ แม่เรียกว่าเด็ดเหลือเกิน มันไม่ยอมรับเลย เรียกว่าเขาคงจะเครียดแค้นมากระหว่างเขาตายกันนะ เขาดิ้นตายเขาเครียดแค้นมาก เขาจึงไม่ยอมรับแต่ตัวอื่นเขายอมรับหมด หมายความว่าเขาไม่ตามมาราวีเรียกว่ากฎแห่งกรรมเขาจึงไม่ตามทัน จึงเป็นอโหสิกรรมไป แต่แมวสามสีสองตัวนี้เขาไม่ยอมรับ ทำไงก็ไม่ยอมรับ จนกระทั่งว่าหลวงปู่นี้ ถึงบรรลุธรรมไปแล้วก็เรียกว่า คือว่าปรมาณูธาตุของเขายังวนเวียนอยู่ยังจองกรรมจองเวร ก็เลยจัดกองบวชอุทิศหาเขา เรียกว่าสองกองเลย <laughs> สองตัวว่ากันเถอะ ถึงขนาดนั้นนะ หมาอีกตัวหนึ่ง เออ ก็จัดให้อีก ถึงขนาดนั้นนะ แต่หมานี่ไม่ได้ตีเองสั่งเขาตีสั่งเขาฆ่า พอมันไปกินอะไรนั่นเขาไปกินเป็ด ไปกินเป็ดญาติๆนะเลยสั่งเขาฆ่า นั่นแหละมันเลยโอ้ยโลภโมโทสัน ระหว่างเป็นฆราวาสนะมีแต่ที่ว่า มันอยากจะได้อยากจะดีฝ่ายเดียว มันไม่มองเห็นกฎแห่งกรรมว่าจะเป็นเช่นไร ทั้งๆที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้ แต่ว่าด้วยที่ว่าความโลภโกรธหลง เรียกว่าชีวิตของฆราวาสนั้นเป็นชีวิตที่ว่า มีแต่ภัยมีแต่พยันตรายทั้งนั้นมีแต่อันตรายทั้งนั้นเลย เรียกว่าไปไหนเรียกว่า มีแต่สร้างบาปสร้างกรรมถ้าเราไม่หาไม่อะไรก็ไม่ได้กินอะไรทำนองนี้ ก็เลยว่าเป็นชีวิตที่ไม่ปลอดภัยอะไรเลยนี่กฎแห่งกรรมไหม ร้ายแรงที่สุดเลย เรียกว่าแพ้ยาดีทีนั้นไปที่โรงพยาบาลหมอก็ว่าเป็นโรคกระเพาะเอ้า เป็นโรคกระเพาะอย่างไรคือว่าหลวงพ่อไม่ได้เคยเจ็บท้องก็บอกหมอ เขาก็ไม่เชื่ออยู่ดีนะ เขาก็ไม่เชื่ออยู่ดีหมอ ทีนี้เขาก็เอาหมอผู้หญิงมาแทงน้ำเกลือนะนะตอนนี้ มาแทงน้ำเกลือหลวงปู่ก็บอกว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนในโลกนี้ จะมาแทงแขนหลวงพ่อได้หรอก เพราะว่าหลวงพ่อรู้ดีพระไม่เหมือนกันนะคุณหมอหลวงพ่อก็พยายามพูดนะ เขาก็ไม่เชื่อนะ เอาหมอผู้หญิงมาเขาไม่ถือนะ ไอ้นางพยาบาลเขาก็มาจับแขนเลยว่างั้นเถอะ เออนี่การจับแขนนี้ถ้าภิกษุมีความกำหนัดอยู่ มันอาจจะต้องอาบัติสังฆาทิเสสได้นะ แต่ยุคปัจจุบันนี้ดีว่า มันยังไงนางพยาบาลที่สวยนะมาจับแขนพระอันซึ่งยังไม่ได้บรรลุธรรม มันอาจจะต้องอาบัติสังฆาทิเสสก็ได้นะ แต่หลวงปู่นั้นไม่เป็นไรหรอกพวกเขาก็มา เรียกว่าเล่นกันตั้งแต่ หัวค่ำ จนกระทั่งที่ว่า ถึงเที่ยงคืนยังให้น้ำเกลือไม่ได้ หลวงปู่ก็เลยบอกแล้วว่าไม่ได้คำว่าไม่ได้ก็ต้องไม่ได้ ทีนี้ก็เลยเอาหมอผู้ชายมา เอาหมอผู้ชายมาทีเดียวได้เลยเห็นไหม นั่น มันมีกฎของเขาอยู่ คือว่า กฎที่เว้นแล้วจากมาตุคามนะนะ คือบอกไม่ได้เขาเขาก็ยังไงที่ว่าทำตามวิชาการของเขาแหละ ทีนี้ตอนเขาจะเอาสายยางใส่จมูกล้วงเข้าไปในลำคอลงท้อง หลวงปู่บอกว่าแม้แต่ผู้หญิงผู้ชาย ในโลกนี้ในยุคปัจจุบันนี้ไม่มีใครหรอก ที่จะเอาสายยางแหย่เขาลงคอลงคอได้หลวงพ่อก็บอก อย่าเลยถ้ารักษาให้รักษาด้วยวิธีอื่นนะ คือว่าถ้าไม่รักษาก็ไม่เป็นไรหลวงพ่อจะออกไป อยู่วัดอยู่ว่าอันนี้ไม่กลัวหรอกเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องตายหลวงพ่อไม่กลัว เขาว่าหลวงพ่อยังเข้าขั้นโคม่าอยู่อันไม่ให้ออกไป ทีนี้เขาก็พยายามท่านี้ ให้นางพยาบาลเหมือนกันนะ มาแย่ยงลงในลำคอแย่จมูกพอมาถึงตรงนี้นะ หมอก็บอกว่ากลืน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 ว่างั้นเถอะ กลืนกลืนเท่าไหร่มันก็ยิ่งเรียกว่าสลัดออกเลย กระเด็นออกใส่หน้าหมอทันที หลวงปู่รู้ดีว่า กลืนยังไง องค์ฌานนิโรธสมาบัตินะ เรียกว่าเปรียบเสมือนหนึ่งว่า เขามาตันไว้เลยว่างั้นเถอะ มีแต่จะพุ่งออก ทีนี้เล่นกันอยู่สองวันนะ <laughs> คือตอนนี้อันนี้เล่นกันอยู่สองวัน มันไม่จะไม่ได้ทีนี้ร้อนถึงหมอใหญ่ละทีหมอใหญ่มา มาทำจริงๆแต่นี้หมอใหญ่เขาก็มาเองหลวงพ่อก็บอกเขาว่า ให้รักษาด้วยวิธีอื่นวิธีนี้เป็นไปไม่ได้เขาก็ไม่เชื่อ คือว่าไม่มีพระคนไหนที่จะพูดอย่างนี้นะ เขาก็เรียกว่าทำตามวิธีกรรมของเขาแต่หมอเราแย่เขาไปจมูกพอมาถึงตัวนี้หมอก็บอกกลืนกลืนกลืนที่ไหนได้ มันก็ยิ่งกระเด็นออกใส่หน้าหมอทันทีเลย เรียกว่าเล่นกันอย่างนั้นหมดหมดวิชาของหมอเลย จึงเลิกหลวงปู่ก็บอกว่าเอาละ ครบกำหนดแล้วสองหรือสามวันหลวงพ่อว่า จะเอากลับวัดตายไม่ตายก็